กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสำนักหนึ่งสสสลงพื้นที่ถอดบทเรียนการดำเนินงานขับเคลื่อนชุมชนล้อมรัก CBTx ตำบลมะนังยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีซึ่งถือเป็นหนึ่งในตำบลที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นอย่างมากเป็นอันดับที่สามจากจำนวนสิบแปดตำบลของอำเภอยะหริ่งโดยเฉพาะในกลุ่มประชาชนช่วงอายุตั้งแต่สิบห้าปีถึงสามสิบห้าปีก่อให้เกิดปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยของชุมชนหลายเหตุการณ์จนนำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้การดำเนินงานในโครงการครอบครัวสภาประชาธิปไตยแก้ปัญหายาเสพติดมะนังยงโมเดลด้วยกระบวนการชุมชนล้อมรัก CBTx ที่ดำเนินการมาต่อเนื่องเป็นปีที่หกควบคู่กับหลักศาสนาบำบัดตามหลักศาสนาอิสลามขัดเกลาจิตใจผ่านห้าขั้นตอนค้นหาคัดแยกบำบัดติดตามและสร้างอาชีพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าสู่กระบวนการบำบัดมะนังยงโมเดลจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนโดยนายแพทย์หม่อมหลวงสมชายจักรพันธ์ที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตนางสาวรุ่งอรุณลิ้มลหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสำนักหนึ่งสสส นายอาฟิซีตอเลาะปลัดอำเภอยะหลิ่งจังหวัดปัตตานีนายกามาลูดิงมูซอกำนันตำบลมะนังยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีและเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าร่วมถอดบทเรียนการดำเนินงานขับเคลื่อนชุมชนล้อมรัก CBTx มะนังยงโมเดลในครั้งนี้
ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ก็เริ่มแรกจริงๆสำหรับตัวผมนะครับ ก็มีผู้ปกครองนะครับ ซึ่งอยู่ในตำบลที่ผมรับผิดชอบนะครับ ได้โทรมาหานะครับ ว่าลูกหลานของเขานะครับ ติดยาเสพติดแล้วก็ติดหนักมาก อาละวาดนะครับ ขโมยสิ่งของของในบ้านนี้หมดนะครับ ก็ขอให้ผมเนี่ยได้ดำเนินการช่วยเหลือนะครับนำตัวบุตรหลานของเขานะครับ ช่วยพาไปบำบัดหน่อยนะครับ ผมก็ไปนะครับ ผมไปตอนนั้นผม พาเจ้าหน้าที่ทหารไปด้วยนะครับ พอพาไปภาพที่พบนะครับ ซึ่งทำให้ผมสะเทือนใจมากก็คือ บุตรของเขานอนอยู่ ก็ข้างๆก็มีหม้อ ที่ต้มกระท่อมอยู่ กอดหม้อพูดง่ายๆกอดหม้ออยู่ ข้างๆก็จะมียาบ้า นะครับ สองสามเม็ด ที่ยังเสพไม่หมดอยู่ เสพ ภาพนั้นที่ผมเห็นแล้วมันสะเทือนใจ ลูกหลานเสพในบ้าน นะครับ ผมก็มีลูกเหมือนกัน นะครับ ถ้าเรามองกลับกันว่าถ้าลูกเราเป็นอย่างนี้ล่ะ จะรู้สึกยังไง เราเห็นใจพ่อแม่ของเขาอย่างมากนะครับ วันนั้นเราได้แต่เอา พาลูกหลานเขา เข้าไปบำบัด แค่นั้นเอง ถามว่ามันจบไหมมันไม่จบมันมี บ้านลูกหลานของคนอื่นอีกมากมาย โดยเฉพาะเยาวชนที่เพิ่ง เริ่มจะเป็นเยาวชน เริ่มจะ สัมผัส กับบรรยากาศกับเพื่อนฝูงที่ ลองเสพยา ทำให้เราคิดว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว เพื่อสกัดกั้นวงจรนี้ให้ได้ ถ้าหน้าใหม่ เสพยิ่งมาก มันก็ทำให้ปัญหายาเสพติดแก้ไม่จบสักที ก็เป็นที่มาในการ คุยกับทีมงานว่าเราจะดำเนินการอย่างไร ที่จะไม่กระทบต่อเยาวชนด้วย อนาคตของเขาจับส่งตำรวจง่ายง่ายมาก จับวันนี้ก็จบวันนี้หน้าที่เรา แต่ถามว่าอนาคตของเขาล่ะ เขาเป็นเยาวชนเขาแค่หลงผิดเท่านั้นเอง เขาไม่ใช่อาชญากร ไม่ใช่ผู้ที่ไม่ดีในสายเลือด เขาแค่หลงผิด เราต้องหาวิธีการ ก็เป็นที่มาของ CBTx นะครับ ส่วนขั้นตอนในการดำเนินการของ CBTx เรา ทำผิดทำถูกมานะครับประมาณ ห้าหก ปีนะครับอะไรที่ทำแล้ว เป็นประโยชน์ เราก็นำมาอะไรที่ทำแล้วอาจจะพลาดแล้วก็ปล่อยไปเป็นประสบการณ์